อย่างที่รู้ๆกันนะครับผมในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมในเกม Dead by Daylight ก็จะมีการเฉลิมฉลองครบรอบ สี่ ปีนะครับผม ซึ่งตัวเกมแล้วก็ทางเพจเขาก็ได้ประกาศมาแล้วนะครับผมนี่เลยตามนี้เลย และที่สำคัญก็คือ Killer ตัวใหม่แล้วก็ Survivor ตัวใหม่นะครับผม คาดว่าน่าจะเป็น ดี แอล ซี ของ Silent Hill นะครับผม ซึ่งฆาตกรก็น่าจะเป็น Pyramid Head นะครับผม ที่ได้ปรากฏตัวในเกมสยองขวัญเรื่อง Silent Hill นะครับผมที่มันถือดาบยาวๆครับ ที่มันยังไงอะถือดาบแบบ เออเหมือนอะไรวะ เออ นั่นแหละครับ ส่วน Survivor นี่ก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นตัวละครในซีรีส์เกม Silent Hill หรือเปล่านะ เพราะผมไม่เคยเล่นเกมนี้อ่ะ <laughs> ซึ่งผมก็ไปหาข้อมูลนะว่าตัวที่จะเข้านี้นะครับผม เธอชื่อว่า Heather Mason นะครับผมจาก Silent Hill ภาค สาม นะครับผม ก็ ดี แอล ซี นี้ก็จะเปิดขายในเดือนมิถุนายนนะครับผมจากที่ผู้พัฒนาได้เขียนไว้ว่า ไว้ใน trailer Dead by Daylight นะครับผมซีเออ ดี แอล ซี นี้ก็จะเปิดขายในเดือนมิถุนายนนะครับผมจากที่ผู้พัฒนาได้เขียนไว้ใน trailer Dead by Daylight นะครับผมใน Silent Hill Trailer นะครับผมจะเป็นยังไงใช่ไหมล่ะ เราไปดูกันเลยครับหลังจากที่ผมดูนะ น่าจะเป็น map ใหม่นะ เหมือนจะเป็นเหมือนโรงเรียนเหมือนแผนที่เก่าในเกม Dead by Daylight เหมือนโรงเรียนอนุบาลแบดแฮมอะครับ เออ แล้วก็มีผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็น Survivor คนใหม่นะครับผม อย่างที่ผมบอกไปนะครับผม แล้วท่านผู้ชมลองตัดมาตรงนี้ดิ ที่ Killer ตัวใหม่มานะครับผม หรือเจ้าพีระมิดกำลังมานี่นะครับผม ตอนที่กำลังลากดาบมาผมว่ามันน่าจะเดินช้าหรือเปล่านะ ดูสิ เออ ความเร็วมันไม่น่าแบบจะเร็วมากนะหรือคิดอีกอย่างหนึ่งคือวิ่งเท่า The Nurse นะครับผม แต่ความสามารถติดตัวอาจจะโจมตีแบบเก็บชาร์จแล้วลากดาบพุ่งเข้าหาเซอร์ก็เป็นไปได้นะครับผม <laughs> ที่ผมเดามาทั้งหมดนี้ก็อาจจะผิดถูกบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม แล้วเราจะมาดูความจริงในเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมว่าผมจะเดาถูกไหมนะครับผม ผมจัดแน่นอนครับไม่ต้องห่วง ถ้าใครกลัวพลาดคลิปผมแล้วก็ช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะได้ดูเป็นคนแรกเลยนะครับผม แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย เจอกันจ้ะ เดือนมิถุนายนกับพีระมิดเฮด yeah.